สวัสดีครับ วันนี้พามาเฮ็ด ของว่างยุคโควิดครับเนี่ยเอา จะเป็นแนวใดมาเบิ่งกันครับเอา วับ มาเลย ครับ มะนาว อันนี้ น้ำผึ้ง แท้ จากดอกอะโวคาโดครับ เตรียมเอาวางไว้นี่ครับ วางอันนี้เป็นขวดไปถ่าย ผสมครับ อันนี้เกลือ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 แกงครับเกลือป่นนี่แหละ มะนาวกะหลังบ้านครับที่เดิม เอา ไปได้นอ นะครับ ก่อน สรรพคุณ มะนาวน้ำผึ้งครับกับเป็นที่รู้ๆกันเนาะ มะนาวครับ กินแล้วก็เปรี้ยวครับ สรรพคุณก็เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวมะนาวไร้เม็ดครับ ไร้เม็ดจริงๆ สองลูกพ่อครับหลายกว่าดันสม เปรี้ยวเกิน อ๋อ อันนี้คือ มะนาวน้ำผึ้งแบบฉบับของนายกบครับ น้ำผึ้งนี่ก็ สรรพคุณครับ หอมหวาน รับประทานง่าย โดยเฉพาะจากดอก อะโวคาโดครับ ก็จะหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ รสชาติ หอมหอม หอมละมุนครับ เอ่อ ต้องทำยังไงเนี่ย หาถ้วยก่อนครับ ก่อนต้องเอาถ้วย เพื่อที่ว่าเขาจะได้บีบแล้วก็เทน้ำมันลงได้เนาะนี่ครับเอาถ้วยไว้ เป็นน้อยพอ มะนาวลงถ้วยเพื่อจะเอาน้ำ ครับ น้ำน้ำหลายหลายครับมื้อนี้ ใส่เกลือครับ เกลือนิดนึง ใส่หลายเข้มครับ ครับ พอละ จะเข้ม เอ๊ะเอาอะไรลงก่อนเนี่ย มะนาวน้ำผึ้งนะเอา เอาน้ำผึ้งลงขวดนี่ครับ เวลานั้นเท่ากับสิ เขย่าเขย่าเลยครับ ง่าย พอผมเห็ดมา หลายครั้งแล้วครับ เอาใส่ แก้วกับข้นยากครับ เห็ดแบบนี้เลย ง่ายดี เวลาเขาเก็บไว้สันเขากินบ่เบิดสิครับ หรือว่าเขาแบ่งกินเขาก็เอาไปแช่ตู้เย็นครับได้เลย แต่ก่อนผมจะเฮ็ดใส่ขวดแบบนี้ครับ แบบนี้เป็นขวดแบบแชมพูครับเขาเขากับเวลาเขาก็เปิดแล้วก็บีบกินเลยครับ ตอนนี้ขวดแชมพูนี่บ่มีครับ ไม่มีขวดอ่าว่าง ก็เลยต้องเอาขวด แก้วเทียนครับ น้ำผึ้งนี่ครับใส่ลายแซ่บลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ อันนี้ก็สิใส่ลงไปนี่ลองเบิ่งก่อนครับเอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งขวดครับ อืม อืม ครับ ง่ายง่ายครับ ปิดฝาเขย่าเลย น้ำผึ้งมันจะหนืดมากครับ มันจะเป็นน้ำผึ้งที่ว่า น้ำผึ้งเก็บไว้เป็นปีแล้วอะครับ ความชื้นมันก็จะ ต่ำลงมากครับ มันก็ จะบ่เหลวคือจั่งน้ำผึ้งเราคั้นใหม่ๆเนาะ มันจะหนืดมากเลย จะข้นมันหนืดข้นครับปิดฝา ก่อน แบบใดล่ะ ต้องเฮ็ดให้มันร้อนว่ะ นะครับลองเปิดน้ำอุ่นครับ น้ำเนี่ยก็ว่ามันอุ่นได้เนี่ย น้ำร้อนเลยได้ นะครับน้ำก็เป็นน้ำเดือดเลยอ่ะ ให้ ให้น้ำผึ้ง ให้น้ำผึ้งมันร้อน มันผสมยากครับ น้ำผึ้งมัน อ่า มัน เข้มข้นคักครับ เด้อ น้ำผึ้งนะครับ ตามที่ว่าเห็น รายงานมาเนาะครับ มี น้ำผึ้งอย่างนะน้ำผึ้งเมนูก้าครับ ที่เขาว่าเป็น น้ำผึ้งชั้นดีครับ เป็นน้ำผึ้งที่ดีที่ที่สุดครับ เฮ็ดมาจากดอกเมนูก้าครับ ของประเทศอิหยังนะผมก็ จำบ่ได้แถวแถวแถบ ออสเตรเลียพุ่นแหละครับทางพุ่นแหละ เพราะว่าเป็น น้ำผึ้ง ที่ดีที่สุดใน ที่ดีที่สุดในโลกว่าซั่นมันก็สิมี สารอาหารมี อิหยังมีอิหยังกันนะไอ้จุลินทรีย์ที่ว่าเป็นประโยชน์หลายประมาณนั้นครับ แต่ก็ บ่เคยชิมคือกันครับแต่นี่ก็เป็นน้ำผึ้ง จากดอกอะโวคาโดครับเข้ากันแล้ว เราจะได้ชิมกัน นะครับ ว่างๆครับยุคโควิดครับ หาแนวเฮ็ด กินเล่นครับ บ่มีขิง คือยังเพิ่นเนาะครับเฮาก็เฮ็ด เอาเฉพาะ น้ำผึ้งก็ได้เนาะ เออเอา ครับ เอาเดี๋ยวนะครับแผ่นกล่องก่อน ครับ จะชิมดู ครับเดี๋ยวจะเทใส่ถ้วยมาชิมเบิ่ง ครับ หอม หอมน้ำผึ้งครับแต่ว่า มะนาวมันจะเป็น อ่า มะนาวแบบอ่า เลมอนครับ เป็นมะนาวเลมอนที่ว่า รสชาติบ่เปรี้ยวจี๊ดคืออย่างมะนาวแป้นไทยเฮาครับ แล้วก็มีความเข้มของเกลือนิดๆหนึ่งครับ กินแล้วก็ น่าจะดีต่อ อ่า ร่างกายเฮาอะครับกินแล้วเฮ็ดให้ชุ่มคอ สดชื่นครับ มะนาวน้ำผึ้ง ครับเวลากินกะแบ่งกินครับเอาผสมน้ำอุ่นกินเนาะ แต่ว่าท่าน ถ้าเราผสมน้ำอุ่นมันก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาวออกมาเลยนะครับบัดทีนี้ แต่ถ้าเรากินแบบ เฉพาะน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติหวานแล้วก็เปรี้ยวของน้ำผึ้งเอ้ยเปรี้ยวของ มะนาวบ่ปานใดครับแต่ถ้า เมื่อไหร่ที่ว่าใส่น้ำอุ่นไปปึ๊บเนี่ยความเปรี้ยวของมะนาวมันก็สิจี๊ดขึ้นเลยครับ บ่เข้าใจกันว่าเป็นหยังคือจั่งต้องเปรี้ยว เราจะลอง ผสม ผสมผสม อ่าได้แก้วแล้วครับ ผสมแก้ว ใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ อ๋อ เลย แล้วกด น้ำอุ่นใส่ ครับ ใส่น้ำอุ่น เปรี้ยวครับ แต่โดย ส่วนตัวผมเราผมจะชอบกินแบบอุ่นๆนะครับ แต่ถ้าเขาจะ กินให้เย็นก็ได้ครับโดยใส่น้ำแข็งก่อน หรือว่าเอาเอาไปปั้นบ่เอาไปปั้นก็ดีครับ อือฮึ จะกินตอน เช้าๆครับ หลังจากตื่นนอนนะครับ กินแล้วก็กินน้ำอุ่นตามไปอีกครับจักแก้วหนึ่ง สองแก้วมันจะเฮ็ดให้ เฮสคอ <coughs> หวานครับ เอ่อ จะเฮ็ดให้ ระบบขับถ่ายเราอะทำงานบ่ครับหรือว่าอันนี้คือส่วนตัวผมเนี่ยจะเวลากินแล้วปึ๊บเนี่ย จะเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายเนี่ยครับ ทำงาน รอบ่เกินห้านาทีอะครับเข้าห้องเข้าห้องน้ำ นะครับของหวาน อันนี้ก็เก็บไว้ครับตู้เย็น นะครับ เลย เติมน้ำอุ่นอีกครับมัน เข้มข้นครับ นี่ เลยครับ เอ้ย เปรี้ยวอ่ะ แล้วครับ ก็จบคลิปครับมื้อนี้ครับ มื้อหน้าสิหา อ่า หาแนวใหม่ครับมาเฮ็ดสู่เบิ่งอีกเด้อ ครับ